วันนี้มากับ ใครเนี่ย คุณมาจากไหนเนี่ย ฮะ
จากบ้าน
ฮะ มาจากไหนเนี่ย
มาจากบ้าน
หลงทางมาจากไหนเนี่ย ไม่รู้มาจากไหนครับ ตกลงมา มาเจอฝูงควาย
อ๋อเนี่ย
มาเจอฝูงควาย
ไปไม่เป็นเลยใช่ไหม
แล้วก็มาถูกใจควายตัวหนึ่งครับ คงไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อน <laughs> ก็เลยสนใจควายตัวหนึ่ง ตบมือข้างเดียวสิดังตี ถ้าน้องเขาบ่มีใจ ถ้าอ้ายเล่นเขาปฏิเสธไป มันก็จบส่ำนั้น แต่นี่น้องเขาบอกว่า ว่าเขาโสดผัวเขาตายมาหลายวัน แล้วเธอสิให้อ้ายเฮ็ดจั่งใด
ถ้าหากเธอรู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
บ่ อ้ายเลิกบ่ได้ <laughs>
ก็คนมันฮักหมดใจ ไปแล้ว
<laughs>
ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิฮักกันฉันยอมบ่ได้
แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใด ญ้อนหัวใจอ้ายมันมัก
ศีลข้อสามเธอท่องอยู่บ่
<laughs>
หลายใจ ที่เฮ็ดให้เราแตกหัก
โอ้ย มันบ่แตกดอกจ้า ก็สามคนเท่านั้น ก็ยังว่า <laughs> เอ้ย
มันบ่กล้าแตกดอกเนาะ มันสิแตกได้จั่งใด
มื้อนี้
มื้อนี้ว่า
มาพาเจ๊แว่นมาฮันนีมูนครับพี่น้องมื้อนี้
อยู่ใต้ป่ายาง
อยู่ อยู่ร้านมาหลายมื้อแล้วครับ ก็เลยชวนมาออก ออก เอ่อ ออกมาเบิ่งงานครับมื้อนี้ ออกมาทำงานครับ มาเบิ่งสารวัตรเฮ็ดงานครับ
มาดูรถดูลา
ก็ เดี๋ยวนี้อยู่ป่ายางครับเดี๋ยวนี้ เบิ่งครับ
สวีทวิดวิวอยู่ป่ายาง
โอ้ สวีทวีดวิวเลยแม่นบ่ นี่ล่ะเพิ่นบ่เคย ผัวบ่เคยมาพามาสวีทแบบนี้ครับ ก็เลย
เฮ้ยยังผู้เบา
ฮะ
เฮ้ยยังผู้เบา
ไปแต่นำผู้บ่าว เคยไปสวีตแต่กับผู้บ่าวบ่เคยมาสวีตกับผัวจักเที่ยครับ
อืม
อืม
เครียดแล้วเดะพี่น้อง ถอดแว่นตา <laughs>
เครียดอิหยัง
น้ำตาย้อยแล้วคันข้อยเว้าเอ้ย
เออ หือ
<laughs>
ตบมือข้างเดียวสิดังตี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าอ้ายเล่นเขาปฏิเสธไปก็จบส่ำนั้น
แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสด อยู่ในโหมดเมียตายไปหลายวัน
ผัวเขาตายหลายวัน
เมียเขาตายไปหลายวัน เธอสิให้ฉันเฮ็ดจั่งใด เครียด
แต่เธอมีผัวแล้ว เจ้าสิเลิกอยู่บ่
บ่ เราเลิกบ่ได้ ก็คนมันฮักหมดใจไปแล้ว <laughs> คิดก่อน <laughs>
เป็นหยังความรักคือต้องมีสองคนพี่น้อง หึ
มัน
มีสามมีสี่บ่ได้บ่ หึ
หือ
เป็นหยัง เป็นหยังเอ๋า เป็นหยังคือรักกันเที่ยละสองเที่ยละสามคนบ่ได้
ฮักได้แต่ว่าต้องฮัก ฮักสองคนนี่ฮักแบบผัวเมียจ้า
ฮะ
ถ้าฮักหลายหลายคนแบบพี่น้องปองปาย
อ้าว แบบ
แบบเพื่อนร่วมงาน แบบนู่นนี่
บ่
ถ้า เป็นหยังคือบ่มักหลายหลายคนว่าติคำว่าผัวเมียว่าติ
อืม
มันสิบอกเด้อ มันวุ่นวายค่ะ มันวุ่นวาย ผู้หนึ่งเฮ็ดเวียก ผู้หนึ่งบ่ได้เฮ็ดเวียก ผู้หนึ่งเฮ็ดงาน
อืม
ผู้หนึ่งบ่ได้เฮ็ดงาน ผู้หนึ่งใช้เงินเก่ง ผู้หนึ่งบ่ได้ใช้เงินเก่ง อ่า ผู้หนึ่งก็สิน้อยใจนั่นนะ
อืม
ผู้หนึ่งก็ คันมันอยู่หลายหลายคนมันยากโลดเด้อ อิหยังก็ช่างเด้อ
แม่นบ่
เออ ยก ยกตัวอย่างเด้อ เรามีลูกน้องหลายหลายคนนะคะ เออ เรามีลูกน้องหลายคน น้องเราแต่ละคนมันก็สิบ่คือกันนะ ผู้หนึ่งก็นิสัยแบบนี้ ผู้หนึ่งก็นิสัยแบบนี้แบบนั้นนะ บ่ได้ว่า นี่แค่ยกตัวอย่างนะ
ก็อยู่คนละหม้องตั่วเนาะ
แล้วอันเนี้ย แล้วบัดนี้ อั่น คำว่าผัวเมียนี่
อืม
มันแฮ่งยากเข้าไปกว่านั้นอีก ยากคักกว่านั้นอีก เออ มื้อนี้มันได้เฮ็ดงาน มื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดงาน
อืม
<laughs>
ผู้นี้ได้การบ้านหลาย ผู้นั้นได้การบ้านน้อยจั่งซี้บ่
อืม
ฮะ
อืม ก็ซั้นตั่ว มันยากกัน เขาเลยบอกว่าให้อยู่สองคนเท่านั้น
อืม
ให้รักกันแค่สองคนเท่านั้นค่อยบ่ได้วุ่นวาย แต่สองคนยัง แต่อยู่สองคนแท้แท้มันยังเข้าใจกันยากอยู่เดะลางเที่ยน่ะ มันยังป๊องป๊องแป้งแป้งกันอยู่ เที่ยนี้ อั่น เอาฮอดสามฮอดสี่ฮอดห้าฮอดหก โอ้ยคักกว่า
อืมตอนนั้นอยู่ติดกัน
คักกว่าจับเป็ดใส่คอก คักกว่าไล่เป็ดใส่คอก
สิบ่ดีอยู่บ่
หือ
สิบ่ดีอยู่บ่
ดีบ่ติ มันก็ดีแล้ว
มันสิบ่สนุกอยู่บ่ ต่างคนต่างรักกัน ผู้นี้ก็รักกับผู้นั้น ผู้นั้นก็รักผู้นี้จั่งซี้นะ เข้าใจบ่
หือ
รักกันหลายหลายคนนะ อยู่นำกันน่ะ
โอ้ย ใจนารีเนาะเจ้าสิให้เขามานั่งที่เป็นอิฐพับอิฐพับปูนไม่ได้เดะ
หือ จิตใจนารียากแท้หยั่งถึงเหรอ
สิบ่แม่นคือนางคือใจก้อนหินตั้งโขโมไว้อยู่นี่ติ เขาก็มีมือมีขา เขาก็มีความคิดของเขาอยู่ เขาสิมาทนอยู่หาสแต็กวิมานอิหยัง หึ
หือ
เขาสิมาทนอยู่ทำไม
ก็แล้วทำไม
เออเออเออ ข้อยบ่เถียงเจ้าดอก เจ้าสิเอาหยังเจ้าก็เอาโลด ซุปเปอร์ยาว ให้เขาเอาเจ้า
ก็แล้วก็แล้วทำไมเขาถึง เขาถึงอยู่ไม่ได้
หือ
หือ
ก็เขาคงไม่อยากอยู่แหละ เขาก็เลยอยู่ไม่ได้
หือ
เขาก็สิบ่อยากอยู่แหล้วเนาะ
กลัวได้ความรักน้อยลงบ่หรือว่าจั่งใด
อือ สิแม่นตั่ว รักแต่ผู้นั้นล่ะมึงบ่รักผู้นี้ มึงบ่รักผู้นี้ มึงบ่รักผู้นั้นอยู่จั่งซั้นแหล้ว
อ๋อ
มันยาก
เป็นซั้น
มันยาก มันยาก เขาบอกว่าอยู่อย่างพอเพียงค่ะ อยู่อย่างพอเพียง
อืม
อย่าโลภมาก โลภมากแฮ่งยากคัก
<laughs>
เจ้าสิมักไผเจ้าก็ไปมักโลด
อ้าว
ซุปเปอร์ยาว
มักซุคนน่ะ
ข้อย ถอยออกได้ทุกอย่าง
หือ
ข้อยอยู่ของข้อยได้
อืม
ข้อยอยู่ของข้อยได้ เจ้าอยากได้ใครเจ้าก็ไปเอาโลด
โอ้นะ เทิงเว้าเทิงไห้เดะพี่น้อง
<laughs> โอ
เทิงเว้าเทิง้ไห้
ย จักข้อยสิให้จักเจ้าเฮ็ดหยังล่ะ ให้ผู้อื่นเอาไปเลี้ยงไปเกียซะ ดีบ่
เทิงเว้าเทิงไห้ <chuckles>
ผู้อื่นเอาไปเลี้ยงไปเกลียซะ
ตบมือข้างเดียวสิดังตี <chuckles>
ถ้าผัวเขาบ่มีใจ ถ้าเราเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสด อยู่ในโหมดเมียตายไปหลายวัน เธอสิให้ฉันเฮ็ดจั่งใด โอ๊ย มานี่อีหล่าสิกอด <laughs> แม่นบ่
<chuckles> เออ <chuckles>
ใช่ไหม นี่บ่แม่นว่าเจ้าของสิ
นี่เป็นการแสดงนะพี่น้องนะ การแสดงครับ